สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ เป็นแลบเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องมือที่ใช้ในการ พัฒนาตัว เว็บแอปพลิเคชันที่เป็นการแสดงผลข้อมูลเชิงพื้นที่ หรือว่าพวก GIS Web ซึ่ง ปกติแล้วในการพัฒนาเว็บเราก็จะใช้พวกเครื่องมือ ภาษา programming ต่างๆ แต่ปัจจุบันก็คือง่ายขึ้นกว่านั้น เราจะมีเครื่องมือปลั๊กอินที่อยู่ในพวกโปรแกรม QGIS ที่สามารถใช้ในการ convert ตัวข้อมูลที่อยู่ในหน้า QGIS ให้เป็นเว็บ แสดงผลข้อมูลเชิงพื้นที่เบื้องต้นได้ โดยขั้นตอนแรกก็คือจะเรียนรู้วิธีการ ติดตั้งปลั๊กอินก่อนก็คือไปให้เปิดโปรแกรม QGIS แล้วก็หลังจากนั้นให้เลือกเมนูปลั๊กอินไปที่ Manage and Install Plugin หลังจากนั้นก็ จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาก็ ให้พวกเราค้นว่า QGIS to Web QGIS to Web ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อ search เจอก็จะ มีตัว ปลั๊กอินที่ชื่อ qgis2web ซึ่งจะสามารถ Export ข้อมูลออกเป็น web map ได้โดยอาจจะใช้ในรูปแบบ Open Layer แล้วก็ Leaflet Web Map Web Map ตรงนี้ โดย ในเนื้อหาเรายังไม่ได้เรียนถึงตัว Leaflet Web Map ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยไปเรียนกันอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้ว Leaflet ตรงนี้ก็จะเป็น JavaScript ที่ให้เราสามารถเขียนโค้ดในการจัดการแสดงผลข้อมูลเชิงพื้นที่ได้ แต่ว่า ในวันนี้ก็จะ ให้ ติดตั้งปลั๊กอินแล้วก็ลอง add ข้อมูลเข้าไปใน QGIS เพื่อที่จะสร้างเป็น web map สำเร็จรูปจากตัว convert จากตัวปลั๊กอินตัวนี้ให้เป็นเว็บได้ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องติดตั้งก็ต้องติดตั้งตัวปลั๊กอินอันนี้ก่อน ถึงจะสามารถใช้งานได้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการติดตั้งตัว QGIS2web ตรงนี้ อันนี้ก็จะ ติดตั้ง เราก็จะมาดูว่า อันที่ติดตั้งแล้วก็จะมี อันนี้ก็คือ มีการ install ตัวไอ้ QGIS to Web เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นจะพบว่าถ้าเรามาที่เมนูเว็บจะมี qgis2web ซึ่งจะทำให้สามารถ create ตัว web map ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะสามารถ create web map ได้ โดยที่จะเห็นว่า เราจะเลือกได้ทั้งในรูปแบบที่เป็น Open Layer ก็ได้ Leaflet ก็ได้หรือ Map GL JavaScript ก็ได้เช่นเดียวกันตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ยังไม่มี layer ให้เลือก เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการ add layer เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทำการ add layer ก่อนถึงจะมาสร้างตัว map อีกครั้ง ในส่วนนี้ก็จะเป็นการติดตั้ง เดี๋ยวส่วนที่เป็นการสร้าง map ก็จะอยู่ในวิดีโอต่อไป ค่ะ